หนึ่งสูตรดูกำกวม สูตรดูกำกวม อุ้ยลายมือไม่สวยขอโทษขอโทษขอโทษตั้งใจเขียนก่อนเอาใหม่เอาใหม่สูตรดูกำกวมอ่าข้อแรกเลยคำนั้นมีหลายความหมายคำนั้นมีหลายความหมายคำนั้นมีหลายความหมายนะลูกนะคำนั้นมีหลายความหมายอ่าเช่นคำว่าอะไร สมมุติเราบอกว่า ผ้าขาดเยอะมาก ผ้าขาดเยอะขาดมีสองความหมายไหมเออขาดที่แปลว่าชำรุดกับขาดที่แปลว่าไม่ครบใช่ไหมผ้าขาดเยอะมากอาจจะหมายถึงผ้าไม่ครบ หรือผ้ามันชำรุดเยอะก็ได้เนี่ยสองความหมายเข้าใจหรือยังไม่งงใช่ไหมไม่งงใช่ไหมโอเคต่อไป วางส่วนขยายแล้วสับสน วางส่วนขยายแล้วสับสนนะวางส่วนขยายแล้วสับสน ข้อสอบออกบ่อยสุดก็คือตัวอย่างที่สองที่รักจ๋าออกบ่อยมากวางส่วนขยายแล้วสับสน สแตมดอกกุหลาบที่มีกลิ่นหอมเออสรุปสแตมหอมหรือกุหลาบหอมอ่ะใช่ไม่ใช่ เด็กบางคนเถียงกุหลาบมันก็หอมอยู่แล้วไหมคะกุหลาบไม่หอมก็มีนะ ถูกไหมลูกต้องลองไปดมดูบางดอกมันก็ไม่หอมนะบางสายพันธุ์นะเออต่อมาต่อมาลูกข้อสามไม่ค่อยออกแต่เคยออกครั้งหนึ่งในโอเน็ตนะฮะบางคนเว้นวรรคผิด บางคนเว้นวรรคผิดอ่ะบางคนเว้นวรรคผิดที่รักจ๋าเรามาดูพร้อมกันนะบางคนเว้นวรรคผิดตัวอย่างมาตรฐานที่ทุกคนชอบยกตัวอย่างกันคือ ยานี้กินแล้วแข็งแรงไม่มีโรคภัยเบียดเบียน อันนี้ดีไหมดีสิยานี้กินแล้วแข็งแรงไงไม่มีโรคภัยเบียดเบียนเอาเว้นวรรคใหม่ยานี้กินแล้วแข็งแรงไม่มีโรคภัยเบียดเบียนสรุปได้ไหมลูกเออเอาใหม่